ทททเชิญท่องเที่ยวรักโลก BCG Road Trip คาราวานรถยนต์ท่องเที่ยวพลังงานไฟฟ้า GAC AION ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนี้ นายชัยวิทย์ เผื่อนอุดม ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย หรือทททสำนักงานสมุทรสงคราม ขอเชิญชวนท่องเที่ยวรักโลก BCG Road Trip คาราวานรถยนต์ท่องเที่ยวพลังงานไฟฟ้า GAC AION เที่ยวเมืองไทยหัวใจผูกกัน รอยยิ้มสีเขียว Fulfill Happiness Eco Friendly เส้นทางสมุทรสาคร สมุทรสงคราม ราชบุรี นครปฐม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
สำหรับในสัปดาห์นี้นะครับวันที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก พฤษภาคมนะครับการท่องเที่ยวประเทศไทยสมุทรสงครามภูมิภาคภาคกลาง และก็ค่ายรถไฟฟ้านะครับ เราจัดกิจกรรมท่องเที่ยวนะครับโดยรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาเที่ยวในพื้นที่ของสมุทรสงคราม สมุทรสงครามเนี่ยพร้อมในการที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยว ที่จะมาช่วยกันทำให้การท่องเที่ยวของ ประเทศเราเนี่ยเป็นแบบท่องเที่ยวแบบยั่งยืนนะฮะแล้วพบกันนะครับ บี ซี จี Road Trip สมุทรสงครามนะครับ